สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกฎที่ต้องแหก รายการที่จะไม่บอกคุณว่าใช้ชีวิตให้ถูก แต่จะถามคุณว่าคุณอยากใช้ชีวิตแบบไหน กฎที่ต้องแหกข้อ 2 EP 2 ชีวิตต้องมั่นคงเท่านั้นถึงจะดี หรือเรากำลังหลอกตัวเอง ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา คุณรู้สึกเหมือนนักโทษที่พยายามทำตัวดีเพื่อรอวันพ้นโทษไหมครับ สังคมบอกเราว่าจบมาทำงานบริษัทดีกว่า อายุ 30 ควรมีบ้านและรถ เปลี่ยนงานบ่อยคือคนไม่มั่นคง แต่ในความเงียบคุณอาจกำลังกลายเป็นศพเดินได้ที่สวมชุดมนุษย์ทำงาน ดูมีลมหายใจแต่หัวใจหยุดเต้นไปนานแล้ว ความมั่นคงที่ปราศจากความหมาย คือการตายทั้งแผ่นแบบที่โลกยอมรับ เรื่องจริงที่ไม่มีใครเล่า 3 ชีวิตที่แหกกรอบ ข้อที่ 1 พี่ตั้มผู้บริหารที่ร้องไห้ในรถเบนซ์ ภายนอกผู้ชายวัย 42 ปี เงินเดือน 6 หลัก พร้อมสิทธิ์บิน Business Class ภายในคนที่ทุกคืนต้องกินยานอนหลับเพราะฝันร้ายว่าจะตายไปโดยไม่ได้ใช้ชีวิต จุดเปลี่ยน เขาเดินเข้าไปลาออกโดยที่ยังไม่มีแผน แค่รู้ว่าฉันไม่ต้องตื่นมาใส่สูทอีกแล้ว มันคือความสุขครั้งแรกในรอบ 10 ปี ข้อที่ 2 น้องมิ้วเด็กบัญชีที่กลายเป็นนักเต้น เส้นทางเดิมทำงาน Big 4 เงินเดือนขึ้นปีละ 5%การแหกกฎ ใช้เวลาวันละ 2 ชั่วโมงฝึกเต้นหลังเลิกงาน ผลลัพธ์ ตอนนี้มีสตูดิโอเต้นของตัวเอง รายได้น้อยลงแต่รู้สึกว่าตื่นมาทุกวันเหมือนได้เล่น ข้อที่ 3 ลุงสมพงษ์วิศวกรที่กลายเป็นชาวสวน ชีวิตเก่า โครงการระดับประเทศ เงินเดือนสูง แต่ความดันพุ่ง 180 ชีวิตใหม่ ปลูกสตรอเบอรี่อินทรีย์ขายวันละไม่กี่ร้อย แต่หัวเราะได้ทั้งวัน ตอนตรวจร่างกายครั้งสุดท้าย หมอบอกค่าทุกอย่างดีขึ้น โดยไม่ต้องกินยา ข้อควรรู้ 1. วิจัยจากสแตนฟอร์ด 2023 คนที่ยอมทนทำงานที่ไม่ชอบเกิน 7 ปี มีโอกาสป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเพิ่ม 68%แต่คนที่กล้าเปลี่ยน แม้จะอายุเกิน 40 รายงานว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นถึง 82%ข้อ 2 ทฤษฎี Golden Cage Syndrome สมองมนุษย์ยอมทนอยู่ในสภาพแย่ๆได้นาน ถ้ามีสิ่งล่อใจ เช่น เงินเดือนสูง สวัสดิการดี หน้าตาสังคมดูดี แต่ทั้งหมดนี้คือยาแก้ปวด ไม่ใช่การรักษาที่ราก ข้อที่ 3 Neuroplasticity การค้นพบที่เปลี่ยนทุกอย่าง สมองคนเราสามารถรีเซ็ตความกลัวได้ด้วยการฝึก ทุกครั้งที่คุณลองสิ่งใหม่ สมองจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ หลังจากลอง 6-8 ครั้ง ความกลัวจะลดลง 50% 7. ระเบิดความคิดที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ข้อ 1 ความมั่นคงคือมายา ปี 2008 คนทำงาน Lehman Brothers คิดว่าตัวเองมั่นคงจนบริษัทล้มในคืนเดียว ข้อที่ 2 คุณถูกโปรแกรมมาให้กลัว โรงเรียนสอนให้หางานมั่นคง สื่อโปรโมทชีวิต ทำงานหนัก เกษียณแล้วค่อยมีความสุข แต่สถิติบอกว่า 73%ของคนที่รอแบบนั้น ไม่เคยมีสุขภาพดีพอจะใช้เงินนั้น ข้อที่ 3 ความเสี่ยงที่แท้จริง คือการไม่เสี่ยงอะไรเลย วิจัยชี้ว่าคนอายุ 70 บวกส่วนใหญ่ เสียใจที่ไม่กล้ามากกว่ากล้าแล้วผิดพลาด ข้อที่ 4 คุณไม่จำเป็นต้องเผาทุกสะพาน เริ่มต้นด้วยการทำควบคู่ไปกับงานประจำ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงต่อวัน สร้างทักษะใหม่ ข้อที่ 5 ความมั่นคงที่แท้จริง คือทักษะไม่ใช่ตำแหน่ง ในยุค AI คนที่รักการเรียนรู้จะอยู่รอด ไม่มีบริษัทไหนมั่นคง เท่ากับความสามารถของคุณเอง ข้อที่ 6 โลกเปลี่ยนแล้ว แต่ความคิดคุณยังติดอยู่ ตอนนี้มีอาชีพใหม่ๆ เกิดขึ้นปีละหลายร้อยชนิด คุณอาจกำลังยึดติดกับความมั่นคงแบบยุคพ่อแม่ ข้อที่ 7 คุณกลัวผิดพลาด แต่ชีวิตนี้มี reset button หรือไม่ ถ้าลองแล้วไม่ work คุณยังกลับมาทำงานเดิมได้ แต่ถ้าไม่ลอง คุณจะคิดว่า ถ้าฉันกล้าไปตลอดชีวิต แผนปฏิบัติการแหกกรอบ Step 1 สร้างแผนที่ ความกลัว เขียนลงไปว่า คุณกลัวอะไรถ้าออกจาก comfort zone แล้วถามตัวเองว่า ความกลัวนี้มีหลักฐานรองรับไหม Step 2 คำนวณค่าเสียโอกาส ถ้าคุณอยู่ที่เดิมอีก 5 ปี คุณจะเสียอะไรไปบ้าง สุขภาพ ความสัมพันธ์ ความฝันที่เลือนหาย Step 3 เริ่มต้นแบบ low risk ใช้กฎ 1%ทุกวันทำสิ่งใหม่ที่เสี่ยงเล็กน้อย วันนี้คุยกับคนแปลกหน้าหนึ่งคน พรุ่งนี้ลองอาหารที่ไม่เคยกิน อาทิตย์หน้าเรียนคอร์สสั้นเรื่องที่ชอบ Step 4 หา tribes กลุ่มที่คิดเหมือนกัน วิจัยพิสูจน์ว่าการเปลี่ยนแปลงจะง่ายขึ้น 70%ถ้ามีเพื่อนร่วมทาง เข้ากลุ่ม Facebook ไป Meet Up หรือหา mentor Step 5 วัดผลแบบ non-linear ความสำเร็จไม่ใช่เส้นตรง ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ทุกสัปดาห์ แต่พร้อมปรับแผนได้ จงเป็นนักปฏิวัติแห่งชีวิตตัวเอง ในวันที่คุณตาย หลุมฝังศพของคุณ จะไม่เขียนว่าที่นี่คือที่พำนักสุดท้ายของพนักงานที่มาทำงานตรงเวลาเสมอ แต่คนจะจำคุณจากความกล้าที่ใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของตัวเอง อย่าให้ความมั่นคงแบบสวยงามภายนอก กลายเป็นตราบาปที่คุณต้องแบกไปตลอดชีวิต สุดท้ายก่อนจากอยากบอกว่า ถ้าวันนี้คุณรู้สึกอึดอัดเวลาฟังคลิปนี้ นั่นคือสัญญาณที่ดี เพราะมันแปลว่าคุณกำลังตื่นจากยานอนหลับแห่งความเคยชิน เตรียมพบกับ EP 3 คนฉลาดต้องไม่ล้มเหลว ฟังจบแล้วฝากติดตามช่องพร้อมไว้แล้วเจอกันครับ คลิปหน้า แหกกรอบก่อนที่กรอบจะแหกคุณ PaaMi Vision เปิดโลกใหม่ ชีวิตคุณ